คันนี้เป็น จี ที สาม MANTHEY Racing คันแรกของประเทศ
ผมมี Boxster ยี่สิบห้า ปี ซึ่งในไทยเนี่ยมีแค่ สาม คัน เก้าแปดเจ็ด S เกียร์ธรรมดา
ครับ
หก speed ตัวเดียวในไทย ผมมี เก้าเก้าเจ็ด Turbo เก้าเก้าหนึ่ง จี ที โฟร์ อาร์ เอส ที่ทำไว้แล้วก็ยังเก็บอยู่เลยก็คือตัว horn grille น่าจะเป็นคนบ้ารถพอสมควร
โอ้ ผมว่าบ้ามากนะพี่
Manthey เนี่ยเป็นบริษัทที่แข่งรถมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือตัว aero กับช่วงล่าง
ครับ
สอง อย่างเอง แต่เชื่อไหมว่าเขาสามารถชนะทีมโรงงาน Porsche ได้ทุกตัว
สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่าครับเปลี่ยนแนวจากปกติเราจะไปงานรับรถ Lambo เฟอร์ใช่ไหมครับมีงานรับรถ Porsche นะฮะเป็นรถของรุ่นพี่ผมนี่เองคันนี้เป็น จี ที สาม MANTHEY Racing คันแรกของประเทศถ่ายซ้อนกันเลยนะฮะนี่เจ้าของพี่ซิดอยู่ข้างหลังตอนนี้เราอยู่ที่ เอ เอส สาขาพัฒนาการนะครับมาดูกันว่าคันนี้มันโหดยังไง และตอนนี้นะครับอยู่กับเจ้าของรถนะครับพี่ซิดนะครับสวัสดีครับพี่ซิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นครับขอบคุณที่มานะครับ
ครับพี่ก่อนอื่นต้องขอยินดีกับรถคันใหม่ของพี่ด้วย
ขอบคุณครับ
พี่ซิดเนี่ยผมว่าเป็นสาวก Porsche พอสมควรเลยมี
พอสมควรเลยใช่แต่เก่าถึงใหม่
ผมอยากให้พี่ซิดอาจจะช่วยพูดรายละเอียด detail ของรถแบบที่พี่ซิดเคยใช้มาแต่ละรุ่นคร่าวๆให้หน่อยได้ไหมฮะว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เนี่ย Porsche เราจะเล่นรถคลาสสิกเป็น
ครับ
air cool มาก่อน เพราะว่าเราโตมาจากกลุ่มรถคลาสสิก Range Drive เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นรถ air cool ร้อยเปอร์เซ็นต์มีคันหนึ่งที่ทำไว้แล้วก็ยังเก็บอยู่เลยก็คือตัว horn grille ซึ่งสมัยก่อนราคาไม่ถึงล้านเนี่ยไม่มีคนสนใจตอนนี้ตัว
ครับ
base ที่ไป สิบ ล้านกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ไล่มาเล่นรถใหม่ๆ
โอ้โห
ก็จะมีพวก เก้าเก้าเจ็ด Turbo เก้าเก้าหนึ่ง จี ที โฟร์ อาร์ เอส แล้วก็ไล่มาถึงตัวนี้
ครับ
จี ที สาม Manthey ส่วนพวกตัวเล็กผมก็จะเล่นพวก
ที่สาม
Boxster มา เก้าแปดเจ็ด S เกียร์ธรรมดา
ครับ
หก speed ตัวเดียวในไทย ผมมี Boxster ยี่สิบห้า ปี ซึ่งในไทยเนี่ยมีแค่ สาม คัน แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาคันเดียวในไทย น่าจะเป็นคนบ้ารถพอสมควร
โอ้ ผมว่าบ้ามากนะพี่อันนี้บ้านี่ลงลงลึกเลยนะคันนี้พี่พี่ซิเทียบกับ จี ที โฟร์ อาร์ เอส
อาร์ เอส ยังไม่รู้เลยเพราะว่ายังไม่ได้ขับไปแต่ที่ครั้งเดียวเลย
อ่า
สตาร์ทเครื่องรอบเดียวก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่เท่าที่อ่านรีวิวมาเนื่องจากตัว จี ที สาม เนี่ย Standard จะเป็นรถที่ hardcore น้อยกว่า จี ที โฟร์ อาร์ เอส หน่อยหนึ่ง ตัวเนี้ยพอมาเป็น Manthey ปั๊บเนี่ยช่วงล่างเขามันสามารถเซตจนกระทั่งไปถึง
ครับ
race ได้เลย แต่เขาก็บอกเขาสามารถเซตช่วงล่างให้มา soft เหมือนกับ จี ที สาม ธรรมดาได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ให้เขาเซตกลับมา จี ที สาม ธรรมดา แล้วก็จะลองใช้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าพวกนี้คือเป็น technician ของ Manthey เข้ามาจัดการเอง corner balance แล้วก็ alignment นี่เขาต้อง precise เป๊ะมาก ๆ เพราะว่าทีมงานมอเตอร์สปอร์ตของ เอ เอส เป็นคนทำอ่ะ
ครับ
เขาเป๊ะจริง ๆ เลย Manthey เนี่ยเป็นบริษัทที่แข่งรถมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือตัว aero กับช่วงล่าง
ครับ
สอง อย่างเอง แต่เชื่อไหมว่าเขาสามารถชนะทีมโรงงาน Porsche ได้ทุกตัว สุดท้าย Porsche ก็เลยบอกว่าเอาวะ ซื้อหุ้นแล้วกันตอนนี้ Porsche ก็เลยมาถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างที่เป็น Manthey เนี่ย
ครับ
ก็คือสามารถทำแล้วก็อยู่ใน warranty ของ Porsche ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้เป็นส่วนดี ถ้าใครมี จี ที สาม เนี่ยหรือว่ามีตัวอื่นก็ตามเนี่ยสามารถมาแต่ง Manthey ยังอยู่ใน warranty ของ เอ เอส ได้หมด ซึ่งผมคิดว่าคุ้มมากที่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ระหว่าง จี ที สาม กับ จี ที สาม อาร์ เอส
ผมมีคำถามพี่แล้ว จี ที สาม อาร์ เอส กับตัวเนี้ยที่แต่งเป็น Manthey ไปเนี่ยมันจะต่างกันตรงไหนบ้างอะ
จี สาม อาร์ เอส เนี่ยต้องถือว่าเป็นรถแข่งรถแข่งอย่างเดียวเลยดีกว่ารถแข่งเดียวเลย
แข่ง อ๋อ
คือถ้ามาขับในเมืองเนี่ยผมว่าขับโชว์มากกว่า
ครับ
ใช้งานลำบากอ่ะอันนี้อันที่หนึ่งเลยคือชิ้นส่วนมันเยอะมาใส่เฉียวแน่
เน้นโชว์ โอเค <laughs>
<laughs> อันอันที่สองเนี่ยคือที่ใส่ของไม่มีเลย ฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันเป็นตัวโช้คเป็นตัวอะไรไปหมดแล้ว ซึ่งไม่สามารถใส่ของได้เลย มันไม่สามารถใช้เดินทางได้ แต่ตัวเนี้ยโช้คของเขาเทพมาก
อ่า
เรามาเซ็ตโช้คสบาย
สบายได้
เหมือนรถ จี ที สาม ธรรมดา แล้วก็ที่ใส่ของก็ยังมีต่างๆมีก็ออกทริปได้
ครับ ครับ
แรงม้าอาจจะ drop กว่านิดนึงประมาณผมว่า
สิบห้ามั้งผมอ่าน
สิบห้า ตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้
สิบห้าตัว ต่างมากแล้ว
ต่างเท่าไหร่ใช่ แล้วรอบมันก็ เก้าพัน รอบเท่ากัน
สงสัยอยู่แล้วว่าพี่ซิดไป จี ที สาม อาร์ เอส ได้แน่นอนแต่พี่ซิดก็มาที่ตัวนี้ก่อนแล้วมาแต่งแสดงว่ามันก็ต้องมีเรื่องของการใช้งานเป็นเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องใช่เพราะว่าเราซื้อรถมาเนี่ยเราต้องใช้งานประจำวันได้ด้วยเพราะว่าเราจะซื้อมาแล้วเพื่อลงแข่งอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามัน
ครับ ครับ
limit การ use ของเราอะรถผมทุกคันเนี่ยขับเยอะมากตัว
อ่ะจริงครับ
จี ที โฟร์ อาร์ เอส ได้มาเมื่อธันวาป่านนี้ก็ไปแค่แปดเดือน
ครับพี่
ผมซัดไป หกพันกิโลละ
ผมถามหน่อย จี ที โฟร์ อาร์ เอส เนี่ยมันยังใช้งานได้ daily use ได้บ้างไหมพี่
ใช้งาน daily use ได้แต่ช่วงล่างเนี่ยกระด้างมาก
ครับ
แต่สำหรับผมเนี่ย hardcore อย่างเราอะรับได้ถ้าสมมติว่าเราเอารถไปประชุมไปทำงานอย่างเงี้ย
อ่าได้อยู่ได้อยู่ ครับ
เหนื่อยๆแล้วขึ้นรถจะขับกลับบ้านรู้สึกเหมือนกันว่าเออแม่ง
ครับ ครับ อ่า
เอาเรื่องเลย
เอาเรื่อง
แต่ถ้าขับเล่นขับอะไรเนี่ยผมออกทริปนี่ผมสบายเลย เป็นรถที่เฉยๆ
ยังมีอีกคำถามหนึ่งไว้รอพี่ได้คันนี้ไปใช้ก่อนเดี๋ยวผมจะถามพี่อีกทีว่ามันต่างกันแค่ไหนระหว่าง
โอเค
จี ที สาม ตัวนี้กับจี
ได้
ที โฟร์ อาร์ เอส
ยินดีเลยครับเนื่องจากผมแข่งรถมานานแล้วผมเป็นคนเซ็ตช่วงล่างรถแข่งเองโดยตลอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามเซ็ตเพราะว่าตัวสเปคอันเนี้ยผมก็บอกให้
ฮะ อ๋อ ครับ ครับ
Manthey เป็นคนเซ็ตให้ผม ผมจะเอายังไง
อ๋อ
คือเขามี guideline มาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่เราเนี่ยเรารู้ว่าเราชอบยังไง
ครับ
แล้วก็ให้เขาเซ็ตเพิ่มเซ็ตลดบางตัวมา ช่วงล่างเขาเทพมากนะโช้คธรรมดาเนี่ยปกติเนี่ยถ้าสมมติดีๆเนี่ยมันปรับความหนืดได้ทั้ง rebound และ compress
ครับ
rebound ก็คือการยืด
ครับ
compress ก็คือการกดลง
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยปรับได้ทั้งสองอย่าง แต่มันสามารถปรับทั้ง low speed และ high speed ได้ด้วย
อ๋อช่วงความเร็ว
ใช่ low speed
คนละแบบกัน
ใช่ คนละแบบกันได้ด้วย
โอ้โหลึกขึ้นมาอีก
หรือกิมิกเทพมากก็คือช่วงล่างรถแข่งแหละ
เท่มากเท่มาก
เข้าโค้งเนี่ยเขาก็จะปรับเป็น
ครับ
low speed แต่พอ
ครับ
high speed ปั๊บก็จะไปอีกระดับหนึ่ง
เดี๋ยวให้พี่ซิดพาดู detail คันนี้หน่อย
จริงๆ แล้วคันนี้ตัว aero เยอะมาก
ครับ
เอาเริ่มจาก diffuser เลยหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ขึ้นสองเนี่ยเป็นอลูมิเนียม พออลูมิเนียมปั๊บอาการ flex ของ diffuser เดิมมันจะไม่มีอ่ะแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเขาก็ไม่ยอม
มันถึงมันแข็งขึ้นมันไม่ขยับได้
มันแข็งขึ้น คือมันจะมันจะไม่ขยับใช่ ไม่ขยับ
ครับ
แล้วก็ลงมาก็จะเป็นตัวปีกเปลี่ยนใหม่
ตัวนี้
จะเบาขึ้น downforce สูงขึ้น มัน downforce สูงขึ้นจนกระทั่ ตรงข้างใต้เนี่ย
ครับพี่
เขาต้องไป reinforce ใหม่เพื่อให้แข็งแรงไม่งั้นมันรับไม่ได้
อ๋อแรงกดมันเยอะเกิน
แรงกดมันเยอะใช่
มากกว่าสปอยเลอร์เดิม
ธรรมดาใช่รับไม่ได้นะฮะไอ้นี่ตัวหัวลาก
ครับ อันนี้ อันนี้คือใส่ไว้ให้มันประดับให้สวยๆไม่ใช่ด้วยอ่า
ไม่ใช่ รถแข่งรถ track ที่เมืองนอกเนี่ยเขา
ครับ
require ตัวลากหน้าหลังเพราะว่าเวลาตกทรายขึ้นมาเนี่ยเขาลากได้เลย
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องเอาของที่รถสไลด์มาเสียบ มันเป็นกฎหมายเขาเลยว่าต้องมีตัว Aero Disc
ตัวอะไรครับ aero disc
เขาดีไซน์มาเพื่อให้downforce ข้างหลังเนี่ยเพิ่มขึ้น หมายความว่าเขาจัดระเบียบของลมทำให้สปอยเลอร์หลังเนี่ยสามารถยกขึ้นได้ สอง องศา และได้downforce เท่าเดิม พอยก สอง องศาปั๊บเนี่ยแรงต้านก็น้อยลง พอแรงต้านน้อยลงอัตราเร่งจะดีขึ้น แล้ว top speed ก็สูงขึ้น ต่อมาก็จะเป็นพวก
มีอะไรครับ
cosmetic ก็จะมีไฟ Manthey
เอาไฟตัวนี้
แล้วก็ไฟส่องพื้น
อ่า
ซึ่ง Manthey ข้างในเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
Manthey เนี่ยเขาจะไม่ทำเครื่องไม่ทำท่อ
ไม่ทำท่อไม่ทำภายในไม่อะไรเลย
นะฮะ
ตกแต่งจะมีแค่ สอง อย่าง
แค่นี้เอง
พอมาด้านหน้าจะมี สาม อย่างตัวจัดลม
อ่าด้านนี้เลย
แล้วก็ตัวเนี้ย
ครับพี่
จะใหญ่กว่าตัว standard lip ตัวเนี้ย
ยื่นออกมามากกว่า
ใช่แล้วก็ข้างใต้เนี่ยก็จะมีตัวจัดลมที่รีดลมข้างใต้ อันนี้คือทำให้รถมันสามารถมีแรงกดสูงกว่ารถ standard จี ที สาม ได้ ประมาณนี้
ผมไปดูคือวิ่งในสนามนูเบิร์กลิงก็เร็วขึ้นประมาณสี่วิกว่า
ใช่ เขาบอกเขาบอก สี่ วินี่คือมืออาชีพแต่ถ้าอย่างเราไปขับเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมี
ๆครับ
ยี่สิบสามสิบ วิ เพราะว่ามันขับได้ง่ายขึ้น confidence มากขึ้น
ครับ เข้าใจแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องลอง
ต้องลองต้องลองนะฮะ
ต้องลองต้องลอง ต้องลอง
นี้ราคาประมาณกลมๆประมาณเท่าไหร่
ทุกคนที่มี จี ที สาม โดยเอ
ครับ
เอ เอส สามารถจัดชุด Manthey ประมาณ สอง ล้านนิด ๆ ทั้งหมดรวมกัน
ครับ
สามารถจับใส่ได้เลย ทุกอย่างเนี่ยก็จาก warranty Porsche เอ เอ เอส หมดเลย
ครับ
จะไม่ไว้ warranty เลย แล้วก็อะไหล่เก่าทั้งหมดเนี่ยเขาคืนให้ด้วย
ตอนนี้ยังมีชุดแต่งเฉพาะแค่ จี ที สาม เท่านั้น
ไม่ไม่ไม่
หรือมี
มี จี สาม มาหลายรุ่นแล้ว แล้วก็มี จี ที สอง อาร์ เอส มาหลายรุ่น แล้วก็ จี ที โฟร์ อาร์ เอส เนี่ยเพิ่งเริ่มออกมา
อ๋อโอเคแสดงว่าตอนนี้กลายเป็นสำนักแต่งมาอยู่ที่
นะฮะ
เอ เอส เลย
ใช่
แต่งได้เลยแล้วเรื่องล้ออ่ะที่มันจะมีล้อแมกนีเซียมน้ำหนักเบาใช่ไหมพี่
ใช่เป็นล้อแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นลายประมาณนี้ แต่มันทำด้วยแมกนีเซียม
ครับ
forged มันจะมีการเจาะลุงเจาะรูก็จะเบากว่าสนามประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ราคาเนี่ยจริง ๆ แล้วคือมันต้องซื้อพร้อม disc เพราะว่า disc ตัวนี้ไม่สามารถจะไปใส่ตัวของล้อ Manthey
ครับ
หมายความว่า disc เนี่ยดีไซน์เพื่อใส่ล้อ standard กับล้อ
ครับ
Manthey มันแตกต่างกัน
อ๋อแยกแดงดิสใหม่
แยกกันใช่ ก็จะต้องซื้อ disc ถ้าเราจะเอาตัวสติ๊กเกอร์ที่ติดรอบ disc ขึ้นมาอีกนะฮะ
ครับ
ก็ตกประมาณ หกแสนแก่ๆรวมหมดเลย
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยเพราะว่า
รวมล้อแล้วใช่ไหมพี่
รวมล้อหมดเลยใช่รวมล้อหมด
อ๋อหกแสนกว่าบาทคนที่จะซื้อรถเนี่ยเขา config เซตนี้เลยตอนที่ซื้อ
ผมว่าจริงๆอ่ะไม่ต้อง config หรอกเพราะว่าก็ตอนที่เรา config รถใช่ไหม
ครับพี่
เราก็จะส่งเจตนาไปว่าเราจะแต่งเป็น Manthey เขาก็สั่งอะไรเตรียมมาเลยแล้วพอรถมาถึงปั๊บเขาก็จัดการใส่ให้หมดทุกอย่างก็จบ
อ๋อโอเค ปั๊บ ใช่ เหมือนอ c เซสซอรี่เข้ามา
จะ accessory เข้ามาใช่ ซึ่ง accessory เข้ามาเนี่ยราคาจริงๆ เมืองไทยกับเมืองนอกต่างกันไม่เยอะนะ
ครับครับ
เนื่องจากภาษีเฉพาะตัว accessory เนี่ยมันถูกกว่าทั้งคันคือทั้งคันถ้าไปทำเมืองนอกมาเนี่ยมันจะสูงกว่านี้เยอะ
ครับ ไปประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าพอสมควรเลย
ครับ โอเคฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ซิดมากๆที่ให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็ยินดี
นะ ยินดีเลยครับ แล้วเดี๋ยวไว้เมื่อไหร่ไปทริปไปขับจะกลับมารีวิวให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง
กับรถ ได้เลยครับยินดีครับขอบคุณมาก
นะครับโอเคต้นขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม นี่ก็คือบรรยากาศนะครับการรับรถ Porsche ของพี่ซิดนะฮะคลิปหน้าเราจะไปถ่ายอะไรฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ